สนับสนุนโดยบริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนีนิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China News ค่ะ大家好，这里是 T N N 二十四和新华社共同推出的放眼中国。เริ่มต้นกันวันนี้นะคะ ด้วยเรื่องราวของหุ่นยนต์เชฟในร้านอาหารจีนค่ะ ที่ไม่เพียงแค่จะเสิร์ฟอาหารได้เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังสามารถช่วยทำอาหารได้อีกด้วยค่ะ ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนั้น ประเทศจีนเรียกได้ว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ ซึ่งหากจะพูดถึงหุ่นยนต์ที่อยู่ในร้านอาหารนั้น ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าแทนพนักงานเสิร์ฟที่เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศจีนก็ได้มีการนำหุ่นยนต์มาช่วยงานในร้านอาหารด้วย ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยในเรื่องของการเสิร์ฟอาหารชนิดต่างๆ ให้กับลูกค้าเท่านั้น แต่ว่าหุ่นยนต์เหล่านี้ยังมีความสามารถในการทำอาหารด้วยล่ะค่ะ หุ่นยนต์เชฟนี้นะคะ ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท เอช ไอ ที Robot Group ในมณฑลเคยหลงเจียงนั่นเอง เรียกได้ว่าสามารถช่วยทุ่นแรงมนุษย์ได้มากทีเดียวค่ะ หุ่นยนต์เชฟแบบใหม่นี้นะคะ นอกจากจะสามารถเสิร์ฟอาหารได้เหมือนกับหุ่นยนต์อื่น ๆ ที่เคยเห็นกันแล้ว ก็ยังสามารถช่วยทำอาหารได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะทำให้การให้บริการในร้านอาหารนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ และมาต่อกันด้วยเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศจีนกันบ้างนะคะ ที่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ประเทศจีนได้เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับบันไดเลื่อนอีกแล้วล่ะค่ะ
A video that has gone viral online showed a man in his sixties
หลังจากที่ข่าวเกี่ยวกับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากบันไดเลื่อนนั้นได้เงียบหายไปช่วงหนึ่งนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับบันไดเลื่อนในประเทศจีนอีกแล้วล่ะค่ะ ซึ่งครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของระบบจริงๆค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในเมืองเซินเจิ้นขณะที่ชายวัยประมาณ หกสิบ ปีนั้นกำลังโดยสารบันไดเลื่อน แล้วเท้าของเขาเกิดเข้าไปติดอยู่ระหว่างบันไดเลื่อนทำให้ได้รับบาดเจ็บค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือชายคนนี้ได้สำเร็จเมื่อเวลาผ่านไป สี่สิบ นาที โดยเหตุการณ์นี้ก็ได้ทำให้ขาของเขาหักค่ะ ส่วนทางด้านสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ ก็มาจากการที่ระบบบันไดเลื่อนนั้นเกิดความขัดข้องขึ้น โดยแผ่นบันไดเลื่อนนั้นได้เปิดออกเป็นร่อง และขณะที่ชายคนนี้กำลังโดยสารบันไดเลื่อน เขาก็เกิดก้าวพลาดทำให้เท้าของเขาเข้าไปติดอยู่ระหว่างบันไดเลื่อน และไม่สามารถออกมาได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่คลิปวิดีโอเหตุการณ์นี้แพร่ออกไปนะคะ ก็ได้มีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก ตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะวิพากษ์วิจารณ์กันในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์สาธารณะ เนื่องจากได้เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับบันไดเลื่อนในประเทศจีนหลายครั้งแล้วนั่นเองค่ะ อุบัติเหตุในครั้งนี้ยังถือว่าโชคดีนะคะที่ชายคนนี้ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่ขาหักเท่านั้นค่ะซึ่งหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องเข้าไปตรวจสอบอุปกรณ์สาธารณะอย่างเข้มงวดมากขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วกลับมาพบกับนินิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนวมินทร์ซิตี้อเวนิวค่ะ每周一到周五同一时间进行收看 T N N 二十四和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China News นะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ